สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ผมมีเรื่องดีๆจะมาบอกตามมากันเลย ทำไมผมต้องเข้ามาคุยเรื่องนี้ด้านในที่ไม่มีผู้คน เพราะเรื่องเนี้ยไม่ค่อยมีใครจะบอกใครแต่ผมกำลังจะบอกคุณ ผมรู้ครับว่าทุกวันเนี้ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตมันไม่เคยมีปัญหาแต่ในเวลานี้ครับหลายๆคนกำลังประสบปัญหาช่วงนี้หลายๆคนรายได้ลดลงแต่ภาระหนี้ที่คุณเคยสร้างไว้มันไม่ได้ลดตามมันมีทางเลือก2ทางที่คุณต้องเลือกครับระหว่างทิ้งหนี้ก้อนนั้นไปเลยไม่ต้องรับผิดชอบกับมันหรือตั้งสติแล้วสู้แก้ปัญหามันให้ได้มันง่ายมากนะครับทางเลือกแรกคุณทิ้งทุกอย่างไปเลยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรกับมันแต่ในอนาคตมันจะมีผลเสียกับคุณอย่างมากมายเมื่อคุณจำเป็นต้องใช้เงินและคุณอยากจะกู้เงินธนาคารเขาจะไม่ให้สินเชื่อกับคุณอีกเลยกรณีนี้เราเรียกว่าติด blacklist ทางเลือกที่2ครับมันอาจจะเหนื่อยสักนิดคุณจะต้องกัดฟันแล้วก็ต่อสู้กับมันเพื่อแก้ปัญหาถ้าคุณมีหัวใจเป็นนักสู้ผมอยากให้ฟังเรื่องต่อไปนี้ถ้าคุณเป็นลูกหนี้ที่ผ่อนมาแล้วเกิน1ปีคุณสามารถติดต่อธนาคารที่คุณผ่อนอยู่เพื่อปรับปรุงโครงสร้างหนี้ได้ธนาคารอาจจะยืดระยะเวลาการผ่อนของคุณให้ยาวออกไปจะทำให้ค่างวดของคุณถูกลงซึ่งคุณจะเบาแรงลงในช่วงนี้แต่ถ้าคุณยังผ่อนมาไม่ถึง1ปีลองติดต่อธนาคารที่คุณผ่อนอีกทีนะครับเพราะบางธนาคารเขามีแคมเปญให้คุณสามารถผ่อนเฉพาะดอกเบี้ยได้1ปี เงินต้นคุณอาจจะไม่ได้ลดลงนะครับแล้วคุณอาจจะต้องจ่ายจบสัญญาแพงขึ้นแต่คำถามคือใน1ปีที่คุณผ่อนเฉพาะดอกเบี้ยคุณจะมีเวลาในการหาเงินเพื่อเตรียมความพร้อมในปีต่อไปได้มากกว่าเดิมไหม ถ้าคุณไม่สามารถปรับปรุงโครงสร้างหนี้ได้หรือคุณไม่ได้สิทธิ์ในการเข้าแคมเปญผ่อนเฉพาะดอกเบี้ย1ปีผมแนะนำให้คุณประวิงเวลาประวิงเวลาคือการยืดระยะเวลาให้นานที่สุดปกติคุณต้องผ่อนค่างวดรถทุกเดือนใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีจริงๆคุณลองดูว่าค้าง1จ่าย1ค้าง2จ่าย1ค้าง3จ่าย2แบบนี้คุณทำได้ไหม ทำไมผมถึงแนะนำคุณแบบนี้ เพราะธนาคารปัจจุบันไม่มีใครอยากที่จะยึดรถไปหรอกครับ เพราะเมื่อธนาคารหนี้เสียเขาจะต้องตั้งสำรองหนี้ และเมื่อมีการสำรองหนี้เขาจะไม่มีเงินไปปล่อยกู้ลูกค้ารายต่อไป ดังนั้นถ้าคุณเผชิญหน้ากับเจ้าหนี้ คุยกับธนาคารให้ดี มีเท่าไหร่ก่อน จ่ายเท่านั้น ไม่ต้องตรงงวดก็ได้ เลทหน่อยก็ได้ จ่ายไม่ครบก็ได้ แต่อย่างน้อยอย่าหนีหน้า อย่าหายหน้า ติดต่อให้ได้ และให้ความร่วมมืออาจจะช้าอาจจะดึงเวลายังไงก็แล้วแต่ แต่คุณก็ต้องทำ เพราะมันจะทำให้คุณไม่ติดแบ็คลิสต์ประวัติของคุณมันจะกลายเป็นแค่ล่าช้า ในอนาคตถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นมา คุณสามารถไปโปะให้มันเป็นปัจจุบันได้ แล้วคุณก็ค่อยไปผ่อนให้มันตรงได้ แล้วประวัติคุณก็จะได้กลับมาเป็นปกติ ในอนาคตคุณยังคงกู้ไฟแนนซ์ได้ ผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ ผมไม่ได้เป็นกูรูเรื่องการเงิน ผมเป็นแค่คนขายรถมือสองธรรมดาที่ลูกค้าที่มีปัญหาเข้ามาปรึกษากันเยอะ สิ่งที่ผมจะแนะนำพวกคุณคือ คุณยืดอกแสดงความรับผิดชอบ และติดต่อธนาคารที่คุณกู้เงินเข้าไปเลย เจรจากับเขา หาช่องทางกับเขา และพยายามให้ถึงที่สุด ผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะช่วยให้คุณเกิดไอเดีย ไม่ต้องท้อแท้ครับ แล้วคุณจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้แน่นอน ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคน เอ็ม ยูสไมล์คาร์ สวัสดีครับ